เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องโปรเจกต์ลับไวรัสล้างโลกโดยคุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นตอนที่ 12 นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณนักเขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 12 สูญเสีย ไม่ดีสินะ กิวได้แต่ยิ้มเขินกับความคิดของเขา เดี๋ยวนะ มันก็น่าจะเป็นความคิดที่ดี ในเมื่อเรามีรถเข็นแล้วเราก็ดัดแปลงรถเข็นให้เป็นรถหุ้มเกราะไปเลยไง จริงเหรอ กิวถึงกับยิ้มเมื่อผมเห็นด้วยกับความคิดของเขา นายช่วยขยายความหน่อยสิ คูเปอร์เองก็ดูจะสงสัยในความคิดของผมอยู่ คือเรามีรถเข็นอยู่แล้วใช่ไหม เราก็เอาของที่มีอยู่หรือพวกเก้าอี้มากั้นรอบรถเข็นเอาไว้ แล้วพวกเราก็เข้าไปอยู่ในรถเข็นแล้วก็ช่วยกันเข็นรถไป พวกซอมบี้ก็จะเข้าใกล้เราไม่ได้ เป็นไงล่ะความคิดผมดีใช่ไหม แล้วถ้าพวกซอมบี้มารุมพวกเราเยอะเราเองก็จะขยับไปไหนไม่ได้ด้วยนะ เออนั่นสิ พอวินพูดแบบนั้นผมก็นึกขึ้นได้ งั้นเราก็ใช้แก๊สที่มีอยู่นี่ไง ซอมบี้ตัวไหนเข้ามาเราก็จัดการเผาพวกมันเลย กิวพูดเสริมผม ความคิดของพวกนายมันก็เข้าท่าอยู่หรอก แต่ถ้าเราเอาพวกเก้าอี้มาทำคอกล้อมพวกเราเอาไว้มันจะหนักเกินไปจะเข็นรถลำบากนะ อีกอย่างพวกมันอาจจะมุดเข้ามาข้างใต้ก็ได้แบบนั้นเราจะโดนกัดได้ง่ายๆนะ ที่คูเปอร์พูดมันก็จริงอยู่ละ งั้นคงต้องหาวิธีอื่นสินะ แต่ฉันคิดไม่ออกแล้วอ่ะ ผมไม่ใช่คนที่ฉลาดด้วย ไม่เป็นไร ถ้าพวกเราช่วยกันคิดมันต้องมีวิธีนะ คูเปอร์เอามือลูบหัวผมพร้อมกับยิ้มออกมา แต่นอกจากอันนี้ผมก็คิดไม่ออกแล้วจริงๆนะ ผมได้แต่ถอนหายใจก่อนทุกคนจะเดินเข้ามารวมตัวกันซึ่งตอนนี้พวกเด็กๆก็เหนื่อยจนหลับไปแล้วเรียบร้อยส่วนคุณตากับคุณยายก็นั่งอยู่ไม่ไกลจากพวกเรา เป็นไงบ้าง นี่นิวถามขึ้นเมื่อพวกเรานั่งรวมตัวกัน เราเจอแค่แก๊สปิกนิกอันเดียวเอง แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนั่นแหละ แล้วมีใครมีความคิดดีๆบ้างไหม พวกเราได้แต่ส่ายหน้าทำเอานินิวได้แต่ทำหน้าเศร้า ไม่เป็นไรนะที่รักเดี๋ยวพวกเราก็คิดออก วินเข้าไปกอดปลอบนินิวซึ่งเธอก็ได้แต่เอนตัวซบวินอย่างหาที่พึ่งพิง
หรือว่าเราจะออกไปหารถกันดีคะ
เด็กสาวคนหนึ่งเสนอทางขึ้นมาหลังจากที่เอาแต่นั่งเงียบและมองพวกเรา แต่ตอนนี้เรามีกันตั้ง12 คน รถคันเดียวคงจะพาทุกคนไปไม่หมดหรอก นั่นนะสิ รถคันหนึ่งอาจได้5 คนก็เต็มที่แล้ว
นั่นสินะ
และเด็กสาวคนนั้นก็ได้แต่ถอนหายใจออกมา ฉันว่าตอนนี้พวกเราเครียดและเหนื่อยกันเกินไปจนคิดอะไรกันไม่ออก งั้นวันนี้เราพักกันก่อนดีไหม แล้วเราค่อยหาวิธีกันใหม่ ตอนนี้ต่อให้คิดยังไงเราก็คงคิดกันไม่ออกหรอก เพราะมันกดดันและแผนการแต่ละอย่างต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของแต่ละคนด้วย อีกอย่างเราไม่มีโอกาสได้ลองว่าแผนที่เราคิดไว้มันจะ work หรือเปล่า เพราะถ้ามันล้มเหลวก็เท่ากับว่าทุกคนจะตายกันหมด ฉันเห็นด้วยกับคีตะนะ ตอนนี้ทุกคนเหนื่อยกันมาก ฉันว่าเราพักกันก่อนเถอะนะ นินิวพูดพร้อมกับพยักหน้าเห็นด้วย งั้นทุกคนก็หาที่พักกันได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนเฝ้ายามให้ทุกคนเอง พอกิวพูดแบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อย ขอบใจมากนะ งั้นเราไปนอนกันเถอะคีตะ และคูเปอร์ก็ฉุดผมให้ลุกขึ้นก่อนเราจะเดินไปหาที่นอนกัน ซึ่งคูเปอร์ก็พาผมมานอนตรงเก้าอี้ยาวที่เหลืออยู่ ซึ่งคูเปอร์ก็เอาเก้าอี้ยาวอีก2อันมาประกบกัน ก่อนจะขึ้นไปนอนตรงระหว่างเก้าอี้นั้น ซึ่งผมก็ตามคูเปอร์เข้าไป และไม่ไกลจากเราก็มีนินิวและวินนอนรวมกับพวกเด็กๆ นอนเถอะ คูเปอร์ล้มตัวลงนอนก่อนจะดึงผมลงไปนอนหนุนอกเขา ก่อนคูเปอร์จะกอดผมไว้ ผมเลยได้แต่นอนมองไปบนเพดานแล้วคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย นายกำลังคิดอะไรอยู่ฮะ คูเปอร์หันมามองผม ผมเลยหันหน้าไปมองเขา ทำเอาหน้าของเราอยู่ใกล้กันมาก นี่คูเปอร์ นายเสียใจหรือเปล่า ที่ฉันจำนายไม่ได้เลย ผมอยากจะจำเรื่องของเราให้ได้จัง เสียใจสิ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันเสียใจที่สุดคือฉันปกป้องนายไม่ได้ ถ้าตอนนั้นฉันไปกับนายซะ นายอาจจะไม่ต้องเป็นแบบนี้ เรื่องที่ผมเกิดอุบัติเหตุสินะ นายอย่าโทษตัวเองสิ มันไม่มีใครรู้หรอกว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่เห็นไหม ถึงฉันจะความจำเสื่อมแต่ฉันก็พยายามจำเรื่องของเราให้ได้เร็วๆ ผมมองคูเปอร์พร้อมกับกอดเขาเอาไว้ ซึ่งคูเปอร์ก็ได้แต่กอดผมแน่น เลิกโทษตัวเองได้แล้วนะ ตอนนี้ฉันก็กลับมาอยู่ข้างนายแล้ว เราจะรอดไปด้วยกันทุกคนเลย เมื่อถึงตอนนั้น เรามาแต่งงานกันไหม พอคูเปอร์ได้ยินผมพูดแบบนั้นเขาก็มองหน้าผมอย่างตกใจ นี่นายขอฉันแต่งงานงั้นเหรอ ก็ใช่ไง หรือนายไม่อยากแต่ง จากที่ดูเหมือนเราจะแค่เป็นแฟนกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยสินะ แต่งสิ ฉันอยากแต่งงานกับนาย ฉันแค่ตกใจ ไม่คิดว่านายจะเป็นฝ่ายขอแบบนี้ และคูเปอร์ก็ได้แต่ยิ้มกว้างและหัวเราะออกมาพร้อมกับกอดแล้วซุกคอผม นายทำฉันแปลกใจได้ตลอดเลยนะ คีตะ ผมได้แต่ยิ้มขำกับท่าทางดีใจของเขา ขนาดนั้นเลยเหรอ ผมแค่ขอเขาแต่งงานเองนะ ใช่ คนที่เป็นที่รักของฉันก็คือนาย คนที่ขอเป็นแฟนก่อนก็คือนาย คนที่ขโมยจูบแรกของฉันไปก็คือนาย คนที่เป็นครั้งแรกก็คือนาย นายเป็นทุกอย่างของฉันเลยนะ คีตะ ฉันจะไม่ยอมเสียนายไปอีกแล้ว ผมได้ฟังก็ได้แต่นิ่งอึ้งเมื่อได้ยินก่อนคูเปอร์จะค่อยๆขยับหน้าเข้ามา ก่อนจะประกบปากจูบผมอย่างแผ่วเบา ก่อนจะค่อยๆถอนจูบออกไป ถ้าเรื่องทุกอย่างจบลง เรามาแต่งงานกันนะ พอคูเปอร์พูดแบบนั้นทำเอาผมรู้สึกเขินยังไงไม่รู้ ผมได้แต่พยักหน้าอย่างเขินๆก่อนคูเปอร์จะประคองหน้าผม ก่อนจะประกบจูบลงมาอีกครั้ง ผมได้แต่ครางต่ำในลำคอ เมื่อคูเปอร์เริ่มบดจูบแน่นขึ้น ในขณะที่ตัวผมเริ่มบดเบียดตัวเข้าหาตัวของคูเปอร์มากขึ้น ซึ่งน้องชายของคูเปอร์เองก็เริ่มตื่นขึ้นมาแล้ว ผมเงยหน้าเพื่อรับสัมผัสจากคูเปอร์มากขึ้น ก่อนที่มือของคูเปอร์จะล้วงลงไปอย่างซุกซน คูเปอร์ ผมได้แต่พูดอู้อี้ เมื่อคูเปอร์เริ่มขยับมือของเขา ถ้านายเสียงดังคนอื่นจะได้ยินเอานะ คูเปอร์กระซิบที่หูผมพร้อมกับขยับมือไปด้วย โอ้โห พอเลย อันตรายเกินไปนะไปอ่านกันเอาเองนะครับ จบด้วยก่อนคูเปอร์จะเช็ดมือให้ผมก่อนเราสองคนจะนอนกอดกันแล้วก็หลับไป ผมงัวเงียขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ซึ่งตอนนี้ข้างนอกมันก็มืดไปหมดแล้วด้วย เป็นอะไรไป คูเปอร์คงจะรู้ว่าผมตื่นเขาเลยตื่นมามองผม ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ผมไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แต่เหมือนเสียงของมันจะอยู่ไม่ไกล ผมเลยลุกขึ้นแล้วเดินไปดูก่อนจะเจอกิลที่นั่งเฝ้าพวกเราอยู่ นายจะไปไหนเหรอ หรือจะเข้าห้องน้ำอะ ผมได้แต่ส่ายหน้า ฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยจะเดินไปดูสักหน่อย แกรก แกรก นั่นไง เสียงมันดังออกมาอีกแล้ว พวกนายได้ยินไหม ผมพยายามมองหาต้นตอของเสียงแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน ที่นายได้ยินจะมาจากพวกนั้นหรือเปล่า แล้วกิวก็ชี้ไปที่หน้าต่าง ซึ่งตอนนี้ก็มีซอมบี้มาอองกันเต็มไปหมด เพราะมันเป็นกระจกใสพวกมันเลยมองเห็นพวกเรา และพยายามจะเข้ามา แต่กิวเคยบอกว่ามันเป็นกระจกนิรภัย ซึ่งมันน่าจะแตกยากมาก พวกซอมบี้เข้ามาไม่ได้แน่ ไม่ใช่อ่ะ เสียงมันไม่ได้มาจากตรงนั้น ผมว่าเสียงมันมาจากอีกทาง ซึ่งเสียงมันอยู่ในตึกนี้ งั้นฉันจะไปดูกับคีตาเอง เผื่อจะเจออะไรบ้าง ผมพยักหน้าก่อนเราสองคนจะพากันเดินไปตามเสียงนั้น นั่นไง นายได้ยินไหม ดูเหมือนเสียงมันจะดังขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย มันมาจากทางนี้ ผมกับคูเปอร์เดินตามเสียงไป ซึ่งมันก็พาเราไปยังบันไดทางขึ้นชั้นสอง สิ่งที่เราเห็นก็ทำเอาพวกเราได้แต่มองอย่างตกใจ มันมีซอมบี้หลายสิบตัวพยายามจะดันประตูกระจกออกมา และเสียงที่ได้ยินคือเสียงกระจกที่ประตูนั้นร้าว แย่แล้ว ทุกคนรีบหนีเร็ว ผมตะโกนลั่น ก่อนที่เราสองคนจะรีบวิ่งไปหาทุกคน และในที่สุดประตูกระจกก็แตกออกทำให้พวกซอมบี้ที่ถูกขังอยู่พากันวิ่งกรูตามพวกเรามา ทุกคนตื่นเร็วเข้า เมื่อกิวได้ยินเสียงเขาก็รีบปลุกทุกคน และเพราะเสียงที่ดังของเขาทำให้ทุกคนรีบตื่นขึ้นมาทันที ซึ่งผมกับคูเปอร์ก็ได้แต่วิ่งหนี พร้อมกับได้ยินเสียงตะโกนของกิวด้วย หนีเร็ว วินที่เห็นพวกเราวิ่งหนีซอมบี้อยู่ก็รีบพยุงนินิวให้รีบวิ่งหนีทันที
พี่คีตาข้างหลัง
ดีเจพูดเมื่อเห็นซอมบี้ตามเรามาติดๆ ผมกับคูเปอร์เลยรีบวิ่งไปคว้าตัวดีเจกับทีโอเอาไว้ ก่อนจะอุ้มพาเด็กๆหนีโดยมีพวกคุณตากับคุณยายวิ่งตามหลังมา เราจะหนีไปไหนดี ตอนนี้มันตอนกลางคืนถ้าออกไปพวกซอมบี้ข้างนอกได้รุมพวกเราแน่ จะให้วิ่งอยู่แบบนี้พวกเราก็คงไม่รอดเหมือนกันน่ะ
คุณตา คุณยายวิ่งแล้วครับ
ทีโอที่ผมอุ้มอยู่รีบตะโกนบอกคุณตาคุณยายที่วิ่งรั้งท้ายอยู่ แต่เหมือนจะไม่ทัน เมื่อผมได้ยินเสียงร้องของคุณตาดังขึ้น แล้วตามมาด้วยเสียงกรี๊ดของคุณยายที่ดังออกมา
พี่ครับ คุณตากับคุณยายเขา
ผมได้แต่กอดทีโอเอาไว้ เพราะผมรู้ว่าทั้งสองคนไม่รอดแล้ว ตอนนี้พวกเราได้แต่วิ่งหนีซอมบี้ที่อยู่ข้างในอย่างไม่รู้จะทำยังไง กิล ที่นี่มีทางออกทางไหนอีกไหม คูเปอร์วิ่งเข้าไปถามกิลที่วิ่งนำหน้าทุกคนเพื่อหาที่ปลอดภัย มีประตูทางออกฉุกเฉินอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ถ้าเราออกไปเราจะตายกันหมดนะ กิลชี้ไปยังประตูทางออกฉุกเฉินที่อยู่ไม่ไกล แต่ถ้าเราไม่ออกไป เราก็จะตายกันอยู่ที่นี่หมดนะ จริงอย่างที่คูเปอร์ว่า ถ้าเราไม่ตายเพราะซอมบี้ข้างนอก เราก็ต้องตายเพราะซอมบี้ข้างในอยู่ดี คูเปอร์เลยวิ่งนำพวกเราทุกคนไปยังทางออกฉุกเฉิน รอฉันด้วยสิเจ้าพวกบ้า แม็กวิ่งตามพวกเราออกมา เมื่อทุกคนออกมากันครบ คูเปอร์ก็ปิดประตูเพื่อขังพวกมันเอาไว้
จะไปไหนกันต่อ พวกมันเริ่มมาทางพวกเราแล้วนะ
นี่นิวได้แต่ยืนหอบอยู่ ก็ได้แต่มองไปรอบๆด้วยความตื่นกลัว ต้องรีบหาที่ปลอดภัยแล้ว คูเปอร์พยายามจะมองไปรอบๆเพื่อหาที่หลบ แต่ก็ไม่มีที่ไหนที่พอจะหลบได้เลย จะทำอะไรก็รีบๆทำสิวะ เดี๋ยวก็ได้ตายห่ากันหมดหรอก แม็กซ์โวยวายออกมาพร้อมกับขยี้หัวตัวเองอย่างหงุดหงิด
พวกมันมากันแล้ว
ดีเจชี้ไปทางซอมบี้ที่พวกมันวิ่งอ้อมมาทางพวกเราแล้ว วิ่ง สิ้นเสียงทุกคนก็พากันวิ่งหนีกันต่อ ซึ่งตอนนี้ก็มีพวกซอมบี้หลายสิบตัวพากันวิ่งไล่พวกเรา ซึ่งเสียงวิ่งและเสียงของพวกซอมบี้ที่วิ่งตามพวกเรามาก็ดึงดูดให้พวกซอมบี้วิ่งเข้ามาเยอะขึ้น ทุกคนฟังนะ หนีไปซะ ฉันจะล่อพวกมันไว้เอง วินพยายามวิ่งแยกออกจากพวกเรา เพื่อที่จะล่อซอมบี้ให้ตามเข้าไป
ไม่นะ วิน
นี่นิวพยายามห้าม แต่วินได้วิ่งแยกออกไปแล้ว ตามฉันไปสิเจ้าพวกบ้า ตามฉันมาเลย วินพยายามส่งเสียงดังเพื่อล่อให้พวกซอมบี้วิ่งตามเข้าไป ซึ่งพอวินเห็นว่าพวกซอมบี้วิ่งไปทางเขา วินก็รีบวิ่งหนีไปทางอื่น แต่เพราะซอมบี้มันเยอะเกินไป บางตัวมันวิ่งมาทางพวกเรา พวกเราก็เลยได้แต่วิ่งหนีจนกระทั่งพวกเรามาถึงทางที่เป็นสี่แยก และพวกซอมบี้มันก็วิ่งตีวงล้อมมาทางพวกเราทั้งสี่ด้าน จนพวกเราไม่มีทางหนีแล้ว ตายแน่ แบบนี้พวกเราตายหมดแน่ แม็กซ์ได้แต่พูดอย่างสติแตกสำหรับผมจะโดนซอมบี้รุมทึ่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร แต่นี่นิวกับเด็กๆนี่แหละที่ผมไม่อยากให้พวกเขาตาย คูเปอร์ก็ขยับเข้ามาจับมือผมเอาไว้ เมื่อพวกซอมบี้เข้ามาใกล้เรื่อยๆ ผมก็ได้แต่กำมือคูเปอร์ไว้ ก่อนที่ซอมบี้ด้านหน้าจะกระโดดเข้ามาหาพวกเรา แล้วอยู่ๆก็มีรถบัสคันหนึ่งพุ่งเข้ามาขวางหน้าระหว่างเรากับพวกซอมบี้ไว้ ก่อนประตูจะเปิดออก ทุกคนรีบขึ้นมาเร็ว เป็นวิน คนที่ขับรถมาช่วยพวกเราก็คือวินนี่เอง ไม่รู้ว่าเขาไปหารถมาจากไหน แต่มันช่วยชีวิตพวกเราได้ทันเวลาพอดี เร็วเข้าทุกคน รีบขึ้นไปเร็ว คูเปอร์ส่งดีเจขึ้นไปก่อน ผมเลยส่งทีโอตามขึ้นไปพร้อมกับนินิว เร็วๆหน่อยสิวะ พวกมันมากันแล้วนะ แม็กซ์ที่อยู่ข้างหลังสุดรีบเร่งให้พวกเราขึ้นรถ ซึ่งผมกับคูเปอร์ก็ต้องรีบขึ้นไป เพราะพวกเราดันอยู่ใกล้ประตูที่สุด ตามมาด้วยกิลที่ตามเรามาติดๆ แล้วอยู่ๆเด็กสาวคนหนึ่งโดนซอมบี้ที่ตามมาทัน ลากออกไปขยำที่คอจนเธอขาดใจตายไปต่อหน้าต่อตาพวกเรา รีบขึ้นไปเร็วๆสิเว้ย เด็กสาวอีกคนที่เห็นเพื่อนตัวเองโดนกัดตายไปต่อหน้าต่อตา ก็เกิดความกลัวจนเธอก้าวขาไม่ออกได้แต่ยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่ไปก็ตายอยู่ตรงนี้ล่ะ แล้วแม็กซ์ก็ผลักผู้หญิงคนนั้นจนกระเด็นล้มลง ก่อนเขาจะรีบขึ้นมาบนรถทันที นี่นายทำบ้าอะไรเนี่ย เขาทำแบบนั้นได้ยังไง ผมพยายามจะวิ่งลงไปช่วยเด็กผู้หญิงคนนั้น แต่แม็กซ์กลับจับแขนผมเอาไว้ กูบอกให้ออกรถไงเล่า แม็กซ์พูดพร้อมกับตะคอกใส่ทุกคนก่อนวินจะวิ่งลงไปช่วยเด็กสาวคนนั้น ตอนที่แม็กซ์จับผมเอาไว้ รีบขึ้นไปเร็วเข้า เร็ว วินเข้าไปพยุงเด็กสาวคนนั้นขึ้นพร้อมกับดันเธอให้ขึ้นไปบนรถ วิน ผมรีบผลักแม็กซ์ออก และเข้าไปช่วยวินทันทีเมื่อเขาโดนพวกซอมบี้กระชากตัวออกไป รีบหนีไปเร็ว ไม่นะ นี่นิวที่ได้เห็นว่าวินโดนกระชากลงไปก็จะโดนซอมบี้ตัวหนึ่งกัดเข้าที่คอ จนเลือดไหลออกมาท่วมตัวเขา ดูแลลูกเราด้วย หนีไป วินได้ตะโกนเสียงสุดท้ายออกมาก่อนประตูจะปิดลง แล้วรถก็ออกตัวออกไป ไม่ เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 12 นะครับ งื้อไอ้แม็กทำไมไม่โยนมันลงไปแล้ว <laughs> เฮ้ย ไม่น่ารอดแล้วล่ะ บอกว่าโดนกัดเข้าที่คอนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนปลาทองหัววุ้นด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะไป สวัสดีครับ ผม vatanabe ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด